สวัสดีค่ะ วันนี้ทัวร์ธรรมทั่วไทย เดินสายบุญอุ่นใจไปกับป๋าชิน ขอแนะนำวัดป่ารัตนวัน วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะคะ วัดป่ารัตนวัน ตั้งอยู่บ้านคลองปากั้ง ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดป่าปฏิบัติสายของหลวงปู่ชาสุภัทโท สาขาวัดป่านานาชาติ มีพระอาจารย์สุเมโทเป็นเจ้าอาวาส การมาในครั้งนี้นับว่าเป็นการมาครั้งแรก ซึ่งเมื่อเข้ามาในวัดจะเห็นโบสถ์ที่จำลองมาจากโบสถ์ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง เด่นเป็นสง่า ซึ่งพระเดชพระคุณพระอาจารย์สุเมโท ท่านเคยไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นยาวนาน และต้องการสร้างให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และญาติโยม จึงต้องการให้มีความสงบ เรียบง่าย ในโบสถ์ยังมีพระพุทธอังคีรส เป็นพระประธานประดิษฐานในโบสถ์อย่างสวยสดงดงาม และมีองค์นาคราชสีขาวเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้า ต้อนรับผู้มาเยือน แต่ภายในโบสถ์ห้ามถ่ายรูป ดังนั้นจึงไม่มีภาพภายในโบสถ์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ได้แต่เยี่ยมชมบริเวณรอบๆ ซึ่งบริเวณวัดนั้นมีความสะอาด สงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างมาก มีสระน้ำสีเขียวมรกต และมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เป็นที่สัปปายะ ครั้งแรกที่ได้เข้ามามีความประทับใจมาก นับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้พบท่านพระอาจารย์ญาณธัมโม และมีโอกาสได้เข้าฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ ท่านเทศนาได้น่าฟังและจบด้วยนิทานที่ให้ข้อคิดที่ดีมาก ขออนุญาตนำประวัติท่านพระอาจารย์ญาณธัมโมมาเล่าให้ฟังดังนี้นะคะ ท่านพระอาจารย์ญาณธัมโม ท่านเป็นสมณะผู้มีจริยวัตรงดงาม ดังดอกบัวบานทางทิศตะวันตก ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง และเคยได้อยู่ศึกษาธรรมกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่ฟักสันติธัมโม และหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ชื่อเดิมคือ ฟิลิป จอห์น โรเบิร์ต ถือกำเนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองอาดิเลด ประเทศออสเตรเลีย เดิมเป็นอาจารย์สอนชีววิทยา แต่เพราะความบังเอิญได้รู้จักพระพุทธศาสนา และเกิดความสนใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จึงได้ถวายตัวเป็นผ้าขาวที่วัดป่าพุทธธรรม เมืองซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรก โดยมีความตั้งใจจะมาบวชในพระพุทธศาสนาตามคำแนะนำของพระอาจารย์ขันติพาโล เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธธรรมในขณะนั้น โดยได้บรรพชาเป็นสามเณรกลับสมเด็จพระญาณสังวรที่วัดบวรนิเวศ จากนั้นเดินทางไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ฟักสันติธัมโมที่วัดเขาน้อยสามผาน จังหวัดจันทบุรี ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ท่านได้อุปสมบทและจำพรรษาที่วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ญาณธัมโม ท่านเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง ท่านมีเรื่องขัดใจกับพระรูปหนึ่ง รู้สึกโกรธ หงุดหงิดอยู่ทั้งวัน รุ่งเช้าไปบิณฑบาตก็เดินคิดไปตลอดทาง ขากลับเข้าวัด พอดีเดินสวนทางกับหลวงพ่อชา ท่านยิ้มและทักทายเป็นภาษาอังกฤษว่า Good Morning ทำให้อารมณ์ของท่านเปลี่ยนทันที ที่กำลังขุ่นมัวหงุดหงิด กลับเบิกบานปลื้มปิติที่หลวงพ่อชาท่านทัก ถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดเย็น หลวงพ่อชาให้ท่านเข้าไปอุปถาก ถวายการนวดที่กุฏิของหลวงพ่อชา เป็นการส่วนตัว ท่านรู้สึกตื่นเต้น ดีใจมากกับโอกาสใกล้ชิดอยู่สองต่อสองที่หาได้ยากอย่างนั้น แต่ขณะที่กำลังถวายการนวดอย่างตั้งอกตั้งใจและปลื้มปิติทันใดนั่นเอง อย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หลวงพ่อชาก็ถีบเปรี้ยงเข้าที่ยอดอก ซึ่งกำลังพองโตด้วยความรู้สึกภาคภูมิของท่าน จนล้มก้นกระแทก แล้วก็ถูกตำหนิว่า จิตใจไม่มั่นคง พอไม่ได้ดังใจก็ขุ่นเคืองหงุดหงิด เมื่อได้ตามปรารถนาก็ฟูฟ่อง ท่านเล่าว่า ฟังหลวงพ่อชาดุไปหลายๆอย่าง เช่น หลวงพ่อชาได้สอนว่า อย่าดีใจหรือเสียใจกับคำพูดของผู้อื่น ฟังแล้วร้องไห้เลย ไม่ใช่เพราะโกรธหรือเสียใจ แต่เพราะซาบซึ้งในพระคุณของหลวงพ่อที่เมตตามาก ที่ช่วยชี้กิเลสของท่าน ไม่เช่นนั้นก็คงมืดบอดมองไม่เห็น คงเป็นคนหลงอารมณ์ไปอีกนาน หลังจากนั้นท่านได้ออกธุดงค์และจำพรรษาตามวัดสาขาของวัดหนองป่าพงเป็นเวลาห้าปี และธุดงค์วิเวกไปทางภาคเหนือเป็นเวลาหลายปี ได้อยู่ศึกษาธรรมกับหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป ที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านปง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งหนึ่ง ท่านพระอาจารย์ญาณธัมโมเล่าว่า ตอนที่ท่านไปอยู่กับหลวงปู่เปลี่ยนที่วัดป่าอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นั้น ท่านเคยไปกราบขออนุญาตไปจำพรรษาที่อำเภอดอยสะเก็ด เพราะมีโยมศรัทธาถวายที่ดิน ช่วงนั้นใกล้เข้าพรรษาแล้ว หลวงปู่เปลี่ยนท่านเตือนเสียงแข็งถึงสามหนว่าไม่ให้ไป ท่านเองก็แปลกใจ ปกติหลวงปู่เปลี่ยนท่านเมตตามาก ทำไมคราวนี้จึงดุเสียงดัง แต่ท่านได้รับปากโยมไว้แล้ว จึงจำเป็นต้องไป พอไปถึงสถานที่นั้น ท่านก็ทำข้อวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ช่วงหัวค่ำปรากฏใบหน้าผู้หญิงลอยมาแต่ศีรษะ ลักษณะใบหน้าเขาเป็นคนหน้าเรียว แก้มตอบ ริมฝีปากบางๆ ดวงตาดุร้าย ที่ใบหน้ามีรอยบาก เส้นผมหยิกยาวเกรอะกรังไปด้วยเลือด ศีรษะเขาลอยเข้ามา ลอยออกไปอยู่ตลอดคืน ท่านจึงอุทิศส่วนกุศลให้เขาทั้งคืน เขาก็ไม่ยอมรับ พอรุ่งเช้า ท่านถามว่าที่ดินนี้เป็นของใคร เจ้าของที่บอกว่าจริงๆแล้วที่ดินนี้เป็นของคุณป้าของเขา ป้าเขาเป็นคนลักษณะนิสัยปากร้าย ปล่อยเงินกู้ให้คนยืม วันหนึ่งป้าไปทวงเงินลูกหนี้ที่ตลาด ด้วยเป็นคนที่ปากร้าย จึงด่าเขารุนแรง ลูกหนี้ผูกใจเจ็บ กลางคืนจึงมาดักทำร้ายโดยฟันที่ศีรษะ ท่านจึงถาม เขามีลักษณะรูปพรรณสันฐานใบหน้าก็ตรงกัน แต่ท่านไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟัง ด้วยกลัวเขาเสียใจ ได้แต่คิดว่าวิญญาณเขาคงหวงที่ดินนี้ วิญญาณจึงยึดติดไม่ไปไหน แล้วคอยมาวนเวียนรบกวนอยู่ตลอด จากนั้นจึงให้ญาติเขาทำสังฆทานอุทิศบุญกุศลไปให้ป้าของเขาเสีย แล้วท่านจึงจากที่นั่นมา และได้ระลึกถึงสาเหตุที่หลวงปู่เปลี่ยน ท่านห้ามนักห้ามหนา ที่แท้ก็เป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง องค์ท่านเองรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว แต่ในเมื่อไม่เชื่อคำทัดทาน ท่านจึงให้ได้มาเห็นเอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระอาจารย์ญาณธัมโมได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ และเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้แก่ชาวต่างประเทศที่สนใจ โดยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นรองเจ้าอาวาสที่วัดป่าโพธิญาณ เมืองเพิร์ธ ประเทศออสเตรเลีย เป็นระยะเวลา แปด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานี และ พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ท่านพำนักณวัดป่ารัตนวัน บ้านคลองปลากั้ง ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ทัวร์ธรรมทั่วไทย เดินสายบุญอุ่นใจไปกับป๋าชิน ขอแนะนำวัดป่ารัตนวันไว้แต่เพียงเท่านี้ หากท่านที่สนใจสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เป็นที่สัปปายะ และฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ญาณธัมโม เชิญที่วัดนี้นะคะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ